สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่คือต้นมะเดื่อฝรั่งนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกไว้กลางแจ้งนะครับ อ่าสายพันธุ์อิรักกี้นะครับผม ลูกสุกนะครับจะเป็นสีดำนะครับ ลักษณะใบนะครับ จะเป็นใบโพเห็นไหมครับ จะเป็นใบโพนะครับ ประมาณนี้นะครับ สายพันธุ์อิรักกี้นะครับ ลูกจะไม่ใหญ่นะครับ เป็นลูกเล็กถึงค่อนข้างกลางนะครับ ถามว่าเลือกลูกดกไหมดกอยู่แล้วครับ ท่านผู้ชมหลายคนจะถามว่าอยากได้ลูกดกนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมปลูกนะครับ ประมาณ ยี่สิบ สายพันธุ์ครับ มันจะดกอยู่แล้วนะครับ ด้วยลักษณะของสายพันธุ์นะครับ นี่ฮะ ลูกเต็มกิ่งก้านนะครับ ผม เดี๋ยวดูต่ำๆหน่อยครับ นี่ครับผม เห็นนะครับ ลูกมันจะออกจากข้างล่างนะครับ ข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ จากล่างไปเรื่อยๆจนถึงยอดนะครับ ผมเห็นไหมครับ ถึงยอดเลยนะครับ นี่ฮะ ถ้ายอดสูงไปอีกมันก็สูงผลก็ออกไปตามยอดนะครับ นี่ครับออกไปเรื่อยๆนะครับ ออกไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดยอดเห็นไหมครับ ฉะนั้นเวลามะเดื่อสุกนะครับ มันจะมีหลายรุ่นนะครับ มันจะสุกจากล่างขึ้นไปข้างบนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอย่างต้นนี้มีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกิ่งนะครับ เวลาสุกก็อาจจะได้อ่าครั้งละเจ็ดลูกก็ได้นะครับ ก็เป็นได้นะครับ สำหรับมะเดื่อฝรั่งนะครับ มันจะไม่มีดอกนะครับ มันจะสมบูรณ์เพศนะครับ อ่าเวลาออกผลนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มันจะเป็นลูกเล็กไปเลยนะครับ นี่ฮะมันจะเป็นลูกเล็กเลยนะครับ มันจะไม่มีดอกนะครับ อ่าฉะนั้นมะเดื่อพวกนี้มันจะไม่กลายพันธุ์นะครับ แต่ถ้าต่างประเทศเขามีดอกผสมเกสรมันจะอาจจะได้สายพันธุ์ใหม่ๆนะครับ หลายคนถามว่าปลูกกลางแจ้งได้ไหมนะครับ นี่เลยครับก็ อย่างที่เห็นเลยครับ สามารถปลูกกลางแจ้งได้นะครับ ปลูกกลางแจ้งได้สวยงามเหมือนกันนะครับ ปัญหาที่เจอนะครับในการปลูกกลางแจ้งนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ใครเอ่ยมาขโมยครับนี่ฮะ ใครมาขโมยกินครับ อันนี้ก็คือปัญหาเรื่องนกนะครับ นกเขาจะมากินนะครับ ผลนี้ยังไม่สุกเลยมันแค่เกือบจะสุกนะครับ นก เขาก็มาจัดไปก่อนแล้วนะครับ อันนี้กินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ น่าจะอร่อยน่าดูนะครับ หมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ก็จะเจอปัญหาเรื่องนกนะครับ อ่า ฉะนั้นถ้าเราปลูกเพื่อกินผลนะครับ อาจจะทำการห่อนะครับ การห่อผลเพื่อไม่ให้นกมากินนะครับ มันจะช่วยได้ อ่า การห่อกะห่อช่วงไหน นี่ครับ ดูลูกนี้นะครับ ถ้าช่วงนี้เสี่ยงแล้ว เสี่ยงที่ นกมันจะกิน เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลม่วงๆนะครับ ฉะนั้นก่อนที่จะเป็นแบบนี้ ทำการห่อได้เลยนะครับ ทำการห่อไว้เลย เพื่อนกจะกินไม่ได้ ก็สามารถที่จะช่วยได้ในการปลูกมะเดื่อกลางแจ้งนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะ โอ้หกสิบลูกอะ ถ้านับนะครับ เดี๋ยวนับให้ดูเล่นๆก็ได้นะครับ เอากิ่งนี้เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ฝั่งนี้หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่กิ่งนี้สิบสี่นะครับ มาดูกิ่งนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สองกิ่งนี้ก็สามสิบแล้ว อันนี้ก็สี่สิบห้าสิบหกสิบประมาณเจ็ดสิบแปดสิบผลน่ะต้นนี้นะครับ ต้นเดียวนะครับ ลูกค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วดกอยู่แล้วนะครับ สลับมะเดื่อฝรั่งนะครับ นี่ฮะ <coughs> การปลูกนะครับ ดูแลก็ไม่ยากนะครับ ถ้าต้นโตนี้แล้วก็ปล่อยได้ครับปลูกอินทรีย์ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็อยากคิดว่าจะไม่ตอนครับ จะปล่อยให้มันอยู่ข้างหน้านี่ครับ ให้มันสูงไปเลยนะครับ แต่รอดูว่า มันจะ ได้หรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ก็ ออเดอร์มาก็ทำการตอนนะครับ เพราะว่ามันตอนนี้ก็บอกเลยว่าทำกิ่งไม่ทันนะครับ ทำกิ่งก็เดือนหนึ่งประมาณร้อยกว่ากิ่งนะครับ แต่มันยังไม่พอนะครับ ต้นผมมันโตยังไม่ทันนะครับ ที่จะ ตอนได้ตลอดนะครับ นี่ครับ ใครสนใจที่จะมาชมก็สามารถมาได้นะครับ ติดต่อได้ทางโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก ห้า หก เจ็ด สอง นะครับผมหรือว่า เฟซบุ๊กลำดวนสวนมะเดื่อฝรั่งสุรินทร์นะเพจผมเกษตรเมืองช้าง ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็มีปลูกในโรงเรือนผมก็มีนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ดูแลเพราะว่าหญ้ามันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์งานก่อนเดี๋ยวเราจะมาปรับปรุงใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวดูสายพันธุ์นะครับ อ่า อันนี้สายพันธุ์เว่ยไห่มาจากจีนมาจากจีนนะครับ อันนี้ต้นเล็กๆนะครับ นี่ครับติดผลแล้วนะครับ ติดผลเนี่ย ติดผลเป็นตุ่มเป็นตุ่มแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ อ่า อีกอีกปัญหาหนึ่งคือ อ่า หนอนนะครับ นี่จะเป็นใยนี่เห็นเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นหนอนกระทู้ผักนะครับ เขาจะมากินใบนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน อาจจะเป็นหลักๆจะเป็นช่วงหน้าฝนสำหรับหนอนกินใบนะครับ ก็ถ้าปลูกไม่กี่ต้นเราก็บี้เอาได้นะครับ สามารถบี้เอาได้นะครับ การมะเดื่อครับ มันจะออกผลตลอดทั้งปีนะครับ ออกผลตลอดทั้งปี ฉะนั้นถ้า หน้าฝนนะครับ ถ้าสุกหน้าฝนมันจะจืดนะครับ มันจะจืดเพราะว่ามันได้รับน้ำเยอะนะครับ แต่ถ้าเรามีโรงเรือนหน้าฝนมันก็จะทำให้เราคุมคุณภาพในเรื่องผลผลิตได้นะครับ ถ้าสำหรับคนที่ปลูกขาย แต่ถ้าปลูกกินเองนะครับ ไม่ต้องมีโรงเรือนหรอกครับ ผมปลูกไว้อย่างนี้เลยนะครับ ง่ายๆ ขอให้อยู่กลางแจ้งนะครับ อยู่กลางแจ้งแดดทั้งวันนะครับมะเดื่อก็จะเจริญเติบโตได้สวยงามกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับ กิ่งนี้ผมก็ตอนครับผมนี่ฮะรากออกแล้วนะครับรากกำลังสวยนะครับ เห็นไหมครับ รากออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่ใครที่สั่งนะครับ นี่ฮะรากออกแล้วนะครับ <coughs> การตอนผมก็จะใช้ฟอยล์ในการห่อ มันจะเป็นการอบนะครับทำให้รากมันสวยรากออกเร็วขึ้นนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะอบไว้นะครับ แต่ถ้าเราไม่อบมันจะทำให้อ่าแสงมันไปโดนกับ รากมันทำให้รากไม่สวย นั่นเองท่านผู้ชมนะครับ อ่าตอนก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับทำการตัดได้นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเหมือนกันนะครับ ง่ายๆนะครับ โอเค เอามาให้ท่านผู้ชมดูเท่านี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชม มาชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ช่องเกษตรเมืองช้างด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ